บังอาจฆ่าคนของข้า ครั้งก่อนให้เจ้าหนีไปได้ วันนี้ข้าจะถลกหนังเจ้าเสีย
ในท่านมาได้อย่างไร
ข้าไม่มา คนไร้ประโยชน์อย่างพวกเจ้าจะได้แผนที่นะ ใกล้วันบุกต้าหมิงเข้าไปทุกที ข้าทนรอไม่ไหวแล้ว ส่วนพวกเจ้าสามคน หลังกลับไปข้าจะริบวิญญาณของพวกเจ้า แผนที่อยู่ตรงไหน
ข้าน้อยรู้
เดี๋ยวแผนที่มา
และสตรีผู้นั้นเล่า
ทั้งเรืออยู่ในการควบคุมของข้า นางจะหนีไปที่ใดได้
โรงเตี๊ยมหลงเหมิน
ดีใจจังเลย วันนี้ลูกพี่แต่งงาน ดื่มกัน นี่ เจ้าก็ดื่มด้วยสิ
มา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 เต็มถ้วยเต็มถ้วย
มงคลคู่
อ่ะมา
ลูกพี่มาแล้ว
มามามา
มาดื่มอีกดื่มอีก มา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 
มา
งามมาก
ลูกพี่งดงามจริง
จริงๆเลย
พี่ลงมาแล้ว
มาถ้วยวันนี้มีแต่คนกันเอง
ทุกคนลิ้นดื่มให้เต็มถ้วยกินดื่มให้หนำใจเนื้อกับสุรากินให้อิ่มหมีพีมันทางที่ดีดื่มจนสลบไปเลย ใครตื่นมากลางดึกขัดจังหวะอันแสนสุขของข้าอย่าโทษที่ข้าโยนลงแม่น้ำเป็นอาหารปลาเลย
ท่านพี่ คนสองกลุ่มนั้นหนีไปแล้ว
ใครให้พวกเจ้าขึ้นมาวันนี้เป็นวันมงคลลูกพี่ข้าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องไสหัวไป
พวกข้าคือวานิชที่แล่นเรือผ่านมาเห็นเรือท่านมีโคมแดงประทัดมงคลอยากมาขออานิสงส์พวดพลาดเข้ามาเสียมารยาทแล้ว
ท่านพี่พวกเขาคือพวกที่พังหอหลิงหลง
วันนี้เป็นวันมงคลของข้าในเมื่อมาถึงโรงเตี๊ยมหลงเหมยก็นับว่ามีวาสนาต่อกันร่วมดื่มสักจอกเถอะ
เช่นนั้นพวกเราขอรับน้ำใจ
ค่ายกลมายาข้าขังพวกเขาไม่ได้ มองออกหรือไม่ว่ามาจากไหน
ท่าทางยามเดินยามนั่งเหมือนผู้ฝึกวรยุทธ์เป็นอาจิน
หรือจะเป็นคนสำนักตะวันออก
ไม่มั่นใจ อาจมีเจตนาร้าย
อย่าคิดมากเลย คืนนี้เจ้าต้องสนใจแต่ข้าเพียงผู้เดียว อีกอย่างที่นี่มีแต่คนของข้า หากเกิดเรื่องขึ้นจริงๆ ก็ต้องสู้ถึงที่สุด สหายทั้งหลาย รินเหล้าเสีย วันนี้เราไม่เมาไม่กลับ
เอามา
ไม่เมาไม่กลับ
เงียบเลย
อ่ะ
เอ็ม
ผู้บังคับหมู่ ชิวม่อเหยียน
ใช่แล้ว นางนั่นแหละ บุตรีผู้ทรยศราชสำนัก
มา
ดื่ม
เดิม
ดื่มเลยเอาดื่ม
ชน
กินดื่มให้หนำใจ
ผู้บังคับหมู่ คนพวกนี้เหิมเกริมเช่นนี้มิสู้เราเผยตัวตนใครจะกล้าหาเรื่อง
มังกรแกร่งไม่ข่มงูเจ้าถิ่นตอนนี้มีแค่เจ้ากับข้ายังไม่ถึงเวลาจะบุ่มบามไม่ได้
เช่นนั้นจะทำอย่างไร
มีข่าวพวกสหายที่ติดตามโจรสลัดหรือไม่ หวังว่าพวกเขาจะปลอดภัย อย่างไรก็ตาม รอฟ้าสว่างกองกำลังเสริมก็จะมาถึง
มาสหายทั้งสอง
ยินดีกับเจ้าบ่าวด้วยขออำนวยอวยพร
เช่นกันเช่นกัน
เหตุใดเจ้าบ่าวมาที่โต๊ะของข้า
ดื่มเหล้าไม่เก่งขอยืมโต๊ะพวกท่านพักประเดี๋ยว
เกรงว่าที่คับแคบของข้าจะเก็บความสิริมงคลไม่อยู่
เก็บอยู่สิเก็บอยู่สิ ดูการแต่งกายของท่านแค่มองก็รู้ว่าเป็นวานิชผู้มั่งคั่ง โรงเตรียมเล็กๆของข้ากับภรรยาคงต้องพึ่งใบบุญจากท่าน
อย่าเกรงใจเลยแค่การค้าเล็กๆใช้เชิดหน้าชูตาไม่ได้
ท่านค้าขายอะไรหรือ
แค่ค้าขายพวกผ้าที่ใช้ทอผ้าไหมนะ
<laughs> งานทำนองนี้ ส่วนใหญ่เป็นสตรีที่เชี่ยวชาญ นึกไม่ถึงว่าท่านจะสันทัดด้านนี้
<laughs> ข้าก็ทำตามคำสั่งของภรรยาที่บ้านข้านะนอกจากนั้นข้าไม่รู้เรื่องหรอก <laughs>
สหายวาสนาดียิ่ง
<laughs>
คออ่อนนะคออ่อน
อ๋อ
ดื่มกันเลยดื่มกันเลย
นึกไม่ถึงว่าท่านทำการค้า กลับสวมรองเท้าขุนนาง
เจ้าบ่าวก็เปิดดงเตรียมแต่ซุกซ่อนกระบี่
ขุนนางโง่เขลา ชาวบ้านพร่ำบ่นระเบงเซ็งแซ่ท่านแต่งกายเช่นนี้เดินยามวิกาลระวังถูกดาบทมิฬบั่นนะ
ขุนนางโง่เขลาหรือไม่ขึ้นอยู่กับคน แต่พวกอกตัญญูบางคน เพิกเฉยต่อพระราชบัญชา ซ่อนตัวทายาทนักโทษ คนแบบนี้เดินเตร่กลางวันแสกๆในใจจะกระวนกระวายหรือไม่
ทายาทของนักโทษที่ท่านพูดถึง คือผู้ใดหรือ
บุตรีใต้เท้าเสนาบดีกรมกลาโหมที่ถูกประหารชีวิตชื่อชิวม่อเหยียน รู้จักหรือไม่
เคยได้ยินอยู่ แต่ข้าได้ยินมาว่าใต้เท้าชิวเป็นคนเที่ยงธรรม ถูกคนทุจริตในสำนักตะวันออกปองร้าย จนบัดนี้ยังไม่ได้กอบกู้ชื่อเสียงไม่ทราบว่าท่านคิดเห็นเช่นไร
นักโทษบอกตนถูกใส่ความหากถูกใส่ความจริงเหตุใดหลายปีมานี้ไม่มีผู้กอบกู้ชื่อเสียงให้เขา
อาจเพราะราชสำนักมีคนถ่อยมากเกินไป ไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยตามตรง
เลยต้องพึ่งผู้ที่ท่องยุทธภพพานางหลบซ่อนไปทั่วหรือ
มีอะไรไม่ดีอย่างนั้นหรือ รักษาชีวิตได้รอขุนนางกังฉินสิ้นท่าขุนนางตงฉินกุมอำนาจบอกเล่าเรื่องที่ถูกใส่ร้ายแล้วค่อยสังหารคนชั่วทีละคน ไม่ประเสริฐหรอกหรือ
ต่อให้ขุนนางตงฉินกุมอำนาจก็ไม่มีผู้ใดกอบกู้ชื่อเสียงรู้ไหมว่าเพราะเหตุใด
เพราะเหตุใด
เพราะนางสมคบกับโจรสลัดสังหารขุนนางในราชสำนักโทษฐานทุกอย่างเห็นชัดไม่อาจพลิกคดี
อะโถเอ้ยข้านี่จริงๆเลยไม่ได้ดื่มเหล้ามานานคออ่อนเสียแล้วมือไม้ก็เริ่มอ่อนตาม <laughs> เสี่ยวเทียนรีบมาพยุงพี่สาวเร็ว
ขอรับ
คืนนี้เกรงว่าลูกพี่จะ เข้าห้องหอมาได้แล้วสิ
ระวังเขาจะฉีกปากเจ้าเสีย มาดื่มกันหน่อยดื่มกันหน่อย
เจ้าบ่าว เรื่องใหญ่เทียมแคว้นหาใช่เรื่องที่สามัญชนเยี่ยงเราจะจัดการได้
ใจมาก
มาดื่มให้สำราญใจเถอะ
<laughs> สำราญใจ
ลูกพี่แย่แล้วขอรับลูกพี่แย่แล้วขอรับเกิดเรื่องที่หอหัวเอ้อขอรับ
หอหวาเออร์
บังอาจฆ่าคนของข้า ครั้งก่อนให้เจ้าหนีไปได้ วันนี้ข้าจะถลกหนังเจ้าเสีย
น่าแปลก พวกเขาเป็นพวกเดียวกับโจรสลัด เหตุใดทะเลาะกัน
ดูเหมือนจะมีลับลมคมในนะ
ผู้บังคับหมู่เอาอย่างไรดี
ปินเทียน เจ้ากับข้าเป็นองครักษ์เสื้อแพร ไม่อาจหนีความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง โจรสลัดทำร้ายราชวงศ์หมิงกวาดล้างให้สิ้นซากลุย องครักษ์เสื้อแพรพวกโจรสลัดจะทำอะไรไม่คิด
องครักษ์เสื้อแพรหรือ
เป็นขุนนางก็อยากเป็นคนดีสักครั้ง
เรื่องของข้าให้องครักษ์เสื้อแพรมาสอนเมื่อไหร่
ข้ามีหน้าที่กวาดล้างโจรสลัด วันพรุ่งนี้เช้ากองทัพองครักษ์เสื้อแพรจะเอาเรือเข้าจับกุม ตอนนี้คนร้ายอย่างพวกเจ้ายังมีทางรอด
กองกำลังเสริมมีแค่พวกนี้เหรอ <laughs> แล้วพวกนี้ล่ะ พวกเจ้าฟังสิ เสียง11ครั้ง เรือรบ11ลำ
เจ้าคือใครกันแน่
ข้าเป็นใครเจ้าไม่มีสิทธิ์ถาม ส่งแผนที่มาให้ข้า แล้วข้าจะพิจารณาไม่ให้พวกเจ้า ถูกทรมานก่อนตาย
อยากได้นะ ก็มาเอาเอง
วินเทียน
แผนที่มาให้ข้า ข้าจะเหลือศพไว้ให้เจ้า คิดหนีเหรอ ส่งแผนที่มา
ฝันไปเถอะ
หวยอัน
หยุดนะ กล่องอยู่นี่แล้วอย่าทำร้ายพี่สาวข้า
เปิดกล่องเสีย แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
หยุดนะข้าเปิด
ม่อเหยียนห้ามเปิดนะ